สวัสดีครับเกษตรกรอนอัวครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับมื้อนี้ก็สิพาไปเบิ่ง อ่าฟาร์มนะครับ ที่เพิ่นเพาะ อ่าต้นกล้า ผักชนิดต่างๆขายนะครับ ผักพื้นบ้านผักฝรั่งผักสลัด ทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับผักนี่เพิ่นเพาะขายนะครับพอดีผม อ่า ไป search หาเพิ่นนะครับผมใบเตยการ์เด้นนะครับ ใบเตยการ์เด้น ลอง search หาเบิ่งครับผมอยู่ทางสารคามเนาะ ก็เลยแวะเข้าไปเบิ่งนะครับแวะเข้าไปเบิ่งไปหาเพิ่นอยู่สวนนะครับเพื่อที่ไปซื้อต้นกล้าสลัดมาปลูกนะครับเพิ่นเฮ็ดอยู่ประมาณ เนื้อที่ไร่กว่าๆ นะครับเนาะแต่ปลูกหลายอย่างหลายชนิดอีหลีนะครับแล้วเพิ่นก็ส่งบ่หวาดบ่ไหวคนงานเพิ่นก็ เจ็ดแปดคน นะครับเทิงคนงานเทิงพี่น้องเทิงญาติเอามาซอยกันบางส่วนนะครับอันนี้เพิ่นกำลังตัดตามออเดอร์นะครับแยกเป็นตักต้นตักกอนะครับอันนี้ก็เพิ่นผู้ทางผู้คุณแม่เพิ่นกำลังแพ็คนะครับขออนุญาตตัดเสียง background ออกด้วยครับเด้อเพราะว่ามันมีเสียงเพลงเข้ามานะครับเดี๋ยว YouTube มันสิ ดูดไปนะครับเนาะสิดูดเสียงไปอันนี้เพิ่นก็แพ็คใส่ลังจังซี่แหละครับก็สิมีรถมาส่ง อ่ารถมารับมาส่งนะครับรถมารับไปส่งให้อันนี้ก็คัดแยกว่าต้น สลัดเท่าใดเท่าใดนะครับผมก็มาซื้อ ถาดถาดละสองร้อยนะครับไปรับเองไปฮอดสวนเพิ่นเพิ่นก็ให้ราคาถูกลงบ่ได้เพิ่นบ่ได้กินราคาส่งราคาหยังนะครับผมก็เอามาสิบกว่ากล่อง นะครับกล่องละมันเป็นถาด ถาดสองร้อยหลุมนะครับผมก็เอามาสิบกว่าถาดเพิ่นสิเอามาลง อยู่อยู่แปลงอยู่สวนนะครับเนาะนี่ผักสลัดทั้งหมดเลยครับซ้ายมือขวามือ อ่า Red Rapid Green Oak Red Oak นะครับเนาะ โอ้งามครับเพิ่นเฮ็ดหลายครับผม อ่าใบเตยการ์เด้นนะครับลอง search หาเบิ่งเด้อครับเด้อนี่ก็ผสมปุ๋ยผสมเอ่อผสมปุ๋ยหมักนะครับเพื่อที่จะสิย้ายต้นกล้าต้นสลัดลงมาใส่ถาด อ่าหลุมห้าสิบนะครับจากสองร้อยเพิ่นสิย้ายลงมาใส่หลุมละห้าสิบนะครับดอกไม้ประดับดอกไม้อิหยังต่างๆก็หลายแต่ที่สังเกตก็คือต้นเอ่อแคร่นี่ครับตรงนี้ผมถามคุณพ่อเพิ่นว่า ระหว่างปูนกับเหล็กกับ ที่เป็นแคร่ที่คุณพ่อเฮ็ดที่เป็นไม้นี่อันไหนดีเพิ่นว่า เป็นเสาไม้ดีกว่าแล้วก็เอาไม้ไผ่ นะครับเอาไม้ไผ่พาด อ่าเป็นราวนะครับแล้วก็เอาอั่นกระเบื้องวาง ดีที่สุดว่าซั่นนะครับเนาะเพิ่นเพิ่นใช้มาสามปีแล้วยังบ่ทันผุอยู่ เนาะครับ อ่ามีบางส่วนที่เพิ่นก็เอาอิฐบล็อกมาเรียงกันคือแบบของเกษตรกรอนอัวเฮ็ดชุดก่อนๆนะครับนี่อิฐบล็อกอยู่ซ้ายมือแบบนี้นะครับเพิ่นว่าถ้าสิเฮ็ดแบบนี้นี่เอาให้ห่างกันห้าสิบเซนก็พอนะครับแต่ว่าคานที่วางนี่ให้เป็นไม้ไผ่ดีที่สุดนะครับเพิ่นเอาอิฐบล็อกแต่เพิ่นเอาไม้ไผ่ใส่นะครับเป็นคานว่ามันถูกน้ำมันถูกหยังแล้วก็มันถูกปุ๋ยแล้วมันสิดูดซึมเข้าไปดีกว่านะครับขออนุญาตดูดเสียงมันมีเสียงเพลงอยู่ข้างหลังนะครับเนาะเพิ่นก็อธิบายฟังว่าเปรียบเทียบกันเสาไม้กับเสาเอ่อเสาไม้กับอิฐบล็อกนี่เพิ่นว่าสู้เสาไม้บ่ได้นะครับ เป็นไม้อ่าต้นกฐินนะครับต้นกฐินโรงนี่เพิ่นว่านี่ครับแฮ่งแฮ่งดีนะครับผุยากแล้วก็คานนี่ใส่ไม้ไผ่นะครับใส่ไม้ไผ่วางเพิ่นก็วางกระถางไปนะใส่ไม้ไผ่ลำใหญ่ก็บ่แอ่นนะครับเนาะถ้าเป็นนี่ที่ผมบอกว่าเพิ่นเอาแบบเป็นอิฐบล็อกแบบนี้ต้องเอาให้มันห่างกันประมาณห้าสิบเซนแล้วก็เอาไม้ไผ่วางเป็นคานแล้วก็เบื้องลงนะครับว่านี่ทนทนที่สุดใส่มาสามปีแล้วว่าซั่นนะครับเนาะก็ลองปรับไปใส่เบิ่งครับเพื่อนเกษตรกรครับนี่ส่วนที่ของเกษตรกรนัวที่ผมอ่าเอามาปลูกนะครับสั่งมาเพิ่นก็สิแพ็คใส่ใส่ลังให้ผมก็ใส่กระบะท้ายรถขับมาเลยนะครับเนาะก็ลอง search เข้าไปหาเบิ่งนะครับในใน Facebook เนาะครับใบเตยการ์เด้นเนาะครับเนาะใบเตยการ์เด้นลอง search เข้าไปเบิ่งเด้อครับเด้อนี่กำลังแพ็คใส่กล่องให้นะครับกล่องมาตรฐานส่งมาตรฐานเพิ่นมีส่งนะครับเนาะครับฝากเขาเบิ่งเขาติดตามเนาะครับเนาะลอง search เข้าไปหาอ่าเพิ่นเบิ่งนะครับใครอยากได้ใครอยากหยังนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้เกษตรกรอนอัวสวัสดีครับ